เออ แจ๋ว เอาสวัสดีครับ เอ้ S เจ็ดร้อย ติดเครื่องได้แล้วครับ เจอกันที่ โทรหนึ่งครับ จ่ายตังค์เรียบร้อย ปั่นลมก่อน เดี๋ยวไปให้ เหล่าน้อยทำความสะอาดหน่อยครับ โอ้ เอา เจเต้ย เลย เอาแบตก่อนไหมเอาแบตใส่ก่อนไหม เรื่องนี้มันใส่ยากไหม ได้ใส่แบตก่อนไหม แบต ใส่แบตก่อน โอ้เสียงโหดเลยวะ เอียง เอียงดอกแบตนี่อ้อยแมคโครวิ่ง เอ็งด่าแบตวิ่ง
เอาจะไล่สั้นถ้าจะทำเป็นคนล่างสั้นนี่จึง
ฮะ
เอาจะไล่ด้วยจะด่าด่าด่าอยู่เลย
บอ ได้เลิกด่ายาด้วย ฮะ เดี๋ยวว่าเอาขึ้นก่อน เดี๋ยวไปถอดเปลี่ยนข้างบน
ไม่ไอ้ ไอ้มันขึ้นได้ก่อนเทเลอร์น่ะ
อ๋อเออเนาะ เออใช่ ลืมไป
ถ้าขึ้นแล้วลงมาเจ็ดพันนี่
โอ้เอาอย่างเดียวเลยวะ
เอ้ารถเกี่ยวเขาลากเจ็ดพันนี่รถเกี่ยวเบากว่านี้อีก
อุ้ยเนาะอันนี้ไม่ได้ย้ายเลยอยู่ด้วยกันเนี่ย
นี่ถ้าขึ้นรถปุ๊บย้ายแล้วเนาะ
อาถอยลูกพี่ ลมยังไม่เต็มบ่
ต้องทำพ่อแล้ว
ฮะ
พ่ออย่างนี้เลย
ไม่เสียงมันโหดแท้
พ่อไปอย่างนี้เลย
ฮะ
ถ้าทำพ่ออีสล้านล้านล้านเลยเนี่ย
เหรอ
รถนะ
อ๋อ
แต่ตอนวิ่งรอบไปก่อนพ่อพ่อพ่อดังเบาๆแต่เสียงโบหอนไม่รู้อยากมายังไงรู้เลยแหละ
อืมอืม เหรอ
เสียงโบหอน
โอ้ ลมยังไม่เต็มถุงลมใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย เต็มยัง
ได้แค่นี้ละมั้ง
ฮะ นายเอารีโมทหน่อยนี่ เฮ้ยต้องขึ้นเยอะกว่านี้ดิ อ๋อ ไม่ไม่กำเริงจ้ะ รีโมทวันนั้นใช้ได้อยู่ รีโมทไม่ขึ้นนะ
เต็มก่อน
ฮะ
เต็มก่อน
เหรอ ทำไมลมมันช้าแท้
ซื้อของไรนี่ได้อยู่จนเลย
ลมมันขึ้นช้าแท้ จะเป็นลมช้าแท้ เออ ปล่อยนั่นแหละ
โอ้อะไรอ่ะ
หืม
ตั้งอะไรฝึกไง
ไม่รู้
รถไอ้เด็กเร่งไง
เขาเกได้ไหม ฮะ ได้ไหม ไม่ได้ป่ะ ฮะ อ่ะถอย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  ถอย ฮะ ไปลิงนู่
เอาเอาครับเหรอ
เอ้า
เนี่ยเอาพี่ครับบอกพี่พูดนะของทางออกไปเลย
บอเออเออ โอ้ เดี๋ยว โอ้ ลมขึ้นไหม
แค่วิ่งห้าเอง
เอ้าทำไมขึ้นแค่นั้นอ่ะ
เอากว่ามันจะเต็ม
ฮะ
เต็มกว่ามันจะเต็มถังเยอะ
เหรอ
เต็มท้าอยู่
อืม เต้ยดูไอ้นั้นถ้าได้ไหมถุงลมอ่ะ เอา เจอกันโดนหนึ่งครับ ขึ้นสองร้อยได้นะ เออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ โอ้ สุดแล้วเปล่า โอ้ถุงลมใช้ได้ครับ แก้ว สุดแล้ว ลงดูดิลงดูดิ โอ้ยยังขึ้นอยู่ว่ะยังขึ้นอยู่ว่ะ เฮ้ย เก่งบ่ โอ้
น้อย
ฮะ
น้อย
มันขึ้นได้สูงกว่านี้บ่
เออประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ
ใช่ไหม
ใช่ เออประมาณนี้แหละ
อ๋อ แล้วแล้วถ้าเราขับล่ะเราลงขนาดไหน
ก็อยู่ที่ความนิ่มเลยเลย
อ๋อ
ถ้ารถเบารถเบาก็อีกแบบนึงรถหนักอีกแบบ
โอ้ดูอุปกรณ์นู่น อ๋อล็อกได้ มันล็อกได้เหรอ ฮะ โอ้เจ๋วเลยวะ เอา อันนี้ โบเฟียเสียเต้ยครับ เสียเต้ยเอาคันนี้ ส่วนผมเอาคันนี้ครับ หัวพอๆกันเลยเว้ย ใครหา เอ็กซ์ เอ็ม ไว้ใช้งานก็ มาดูได้ เจ๊เราเบ็ดได้เลย
อยากอะไรใจ
อยู่เวงได้กันนู้
ช่างแกมีเทปพันเกลียวไหม
ฮะ
พอดีเป๊ปไอ้เทปเปอร์เบรกผมมันรั่ว แกมีเทปพันเกลียวไหม
พันเกลียวติต้องถามแกดูอะ โอ้ บันได เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกท่านครับ ใครอยากได้ เอ็กซ์ เอ็ม ก็ ทักไปถามเสียเต้ยดินด่วนแล้วกันนะครับ นี่ครับ เอ็กซ์ เอ็ม มือเดียวป้ายแดงเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ สวยๆเลย เอ็กซ์ เอ็ม ครับนี่ตัวสับคอนโทรลครับ สวยเลยครับ สีเดิมบางๆติ๊กเกอร์แท้ๆ